Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
เดี๋ยวกดไลค์นะสำหรับเดี๋ยวฉีจะเป็นคนทำฉีจะแอบขอชิมนิดนึงนะผมจะขอแอบขอชิมนิดนึงแล้วจากนั้นจะให้หนูทดลอง <laughs> ไม่ตาก็แชมป์เนี่ยให้ชิมคนแรกแล้วดูสีหน้านะคือกดไลค์มาถ้าให้ไอแชมป์ชิมคนแรกกดรูปหัวใจมาถ้าให้ต้าชิมเป็นคนแรกนะหมูปั่นฉีไม่เคยกินในชีวิต
แล้วให้กูกิน
<laughs> นี่หัวใจมีไอ้หัวใจคือต้านะมันมีแต่รูปโกรธอะ
ทำไมมีแต่โกน
ไม่ได้กดเฮ้ยเป็นโปรกันเลยกดรัวๆได้กดรัวๆได้เถื่อนมากโหเถื่อนมากจะผ่านไหมโอเค
จะผ่านไหมไม่รู้
เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักเราก่อนแล้วจะแบ่งเป็น2ครั้งนะหวัดดีเนาะหมูปั่นนะสันในหมูไก่ไม่ทำแล้วจะทำสันในหมูแล้วเดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักก่อนโอเค455 กรัม455 กรัมนี่คือ ต้มสุกแล้วนะปั่น2รอบนะอย่าลืมนะกดหัวใจคือให้ต้าชิม
เฮ้ยกู
นี่กดไลค์
อ๋อหัวใจต้า
ถ้ากดไลค์คือให้ไอ้แชมป์ชิม
เอาวันนี้มีคนบอกวันนี้เจอพี่ๆด้วยแต่
ที่ D Workout
ดีเวิร์กเอาวันนี้ไปที่ดีเวิร์กเอามาจริงๆ
นี่เพิ่งกลับมาจาก D Workout
จริงๆเจอก็ทักได้เลยนะ
ใช่ครับไม่กัดนะ
แต่เขา
จากนี้ก็ใส่โกโก้ เอาสักกี่กรัมดี
เยอะๆเยอะๆ
4 กรัมโกโก้ซื้อมาจากแมคโคร
มีคนถามแล้วพี่ฉีกดอะไรครับถ้าให้พี่ฉีกิน
<laughs> กูชิมคนแรกอยู่แล้ว
ข้าวหมูเยอะ
โอ้ย
หวานน้อยไปหน่อย เพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีก
อันนี้มันสั่นให้ความหวานเอาไปย่างดีกว่าคุณฉี
กดแชร์ได้นะอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนที่เล่นกล้ามให้เขามารู้ให้เขามาดูซะว่ามันมีใครบางคน <laughs> คิดทำเมนูพิสดาร
เรากินแล้วได้อะไร
กินแล้วได้อะไรโปรตีนไง
ไก่ปั่นมึงยังแหวะไม่พอ
ครั้งนี้น่าจะหวานพอละ
ใช่เหรอ
ใช่เลย
ใช่ ใช่เลยเดี๋ยวขอเพิ่มเรื่อยๆเมื่อกี้กูกินกูว่ามันไม่จริงอ่ะ
น้องบอกยอมเสียตังค์กินเวย์อะ
โอเค นี่คือสันในหมูปั่นนะฮะสูตรที่เรียกว่าโกโก้นะฮะน้ำดื่มสันในหมูปั่นรสโกโก้นะนี่คือสูตรที่เรียกว่าเยี่ยมเลยเนี่ยจะให้คนไอแชมป์ <laughs> เอาต้าดีกว่าครั้งนี้เอาต้าดีกว่า
เสียตังค์กินเวน่าคุ้มกว่า
เอาตังค์ไปซื้อเวดีกว่า
บอกว่าไข่อะไรไข่ปั่นเป็ดปั่นปั่นให้หมดนั่นแหละ
นี่นะ นี่นะ
ครึ่งแก้ว
ให้เยอะจัง
อร่อย
ถ้ามันกินได้มันต้องกินได้ใช่ไหม
เดี๋ยวให้ดูสีหน้าต้าก่อน
สู้ๆ
เฮ้ยได้อยู่เดือบเดือบเดือบนี่เป็นไงเป็นไง
ดีขึ้นไหม
เฮ้ยดีขึ้นเยอะ
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
ดี ดีขึ้นเยอะ
หมูปั่น ละตันไปทำมาใหม่เฮ้ยไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
จริงเหรอจริงเหรอกินได้จริงเหรอคราวนี้
ไม่ได้โม้
กินง่ายกินง่ายกว่าเดิม
รอบแรกต้ากินแทบไม่หมดแก้ว
ใช่
รอบแรกต้ากินแทบไม่หมดแก้วรอบนี้กินได้จริงๆเหรอนี่ยังสงสัยอยู่
จริงๆ
จริงเหรอวะ
ฝีมือกูฝีมือกู
ดมซิ
นี่
เฮ้ย
ก็ยัง
อร่อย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 
กินยังมีเหมือนเดิมถ้าดมนะ
ใช่กลิ่นยังมีอยู่แต่รสชาติบางลงกว่าเดิมเยอะ
กินมีเหมือนเดิม
ใส่สารให้ ละตัน
เอ้ย
ละตัน
ใช่
ผัด
เฮ้ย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 มันกินได้จริงๆสารให้ความหวานมันช่วยจริงๆ
ชีวิตพลิก สารให้ความหวานซูคราโลส
คือแทบไม่รู้รสอะไรเลยนอกจากแม่งหวาน
ไม่ใช่
เอาเหรอ จริงๆคุณแทบไม่รู้รสเลย
มันมีโกโก้อยู่ ไม่มันอร่อยจริงสันในหมูรู้สึกว่า100 กรัมมีโปรตีนอยู่25 26 กรัมนะ
รู้ดิ คิดว่ากินได้นะ
คิดว่ากินได้
มันกินได้อยู่นะ
คีโม
มันกินได้อยู่จริงๆ
มันหลอกกู
กูว่ามึงกินหมดแก้วได้ เดี๋ยวก่อนทำใจก่อน
ทำใจหายใจ
มันเหมือนตอนกินไก่ปั่นครั้งแรก กินไก่ปั่นครั้งแรกๆก็ไม่รสชาติอย่างเงี้ยแหละ
ฉีกินต่อจากแชมป์
เฮ้ยกูกินได้จริงๆไม่ล้อเล่น
เฮ้ยมึงดกหมดเลย
เฮ้ยกูกินได้จริง
ถามต้าดีกว่าถามต้าดีกว่ามึงกินได้จริงๆเหรอ
เฮ้ยกูกินได้จริง
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็น
ต้าบอกไม่ย้อยหน่อย มาดูหน้าตาไก่ไม่ใช่ไก่สันในหมูรสชาเขียว นี่ เป็นไง เป็นไงกินกินกิน
สูสีอเมซอนอยู่เนี่ย
เอ้ยอเมซอน น้ำตาลเยอะเกินไปว่ะ
หวาน จนไม่มีรสอะไรเลย
กูว่า โถนี้ไม่ผ่านโถนี้ไม่ผ่าน
กูฉีกกินได้คนเดียวจริงโอ้โห
อ่ะ เอานี่เมื่อกี้มันเช็ดโถนี่เอา
อ่ะ มึงกดสัญญาณมันอีกแล้วมัน หวานหวานนะหวานหวาน
ใส่น้ำตาลเยอะเกินไป
มานี่
มันหวาน
ตาก็อยากกินนะเนี่ย
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆไม่ได้โม้ไม่ได้โม
มันหวาน มันห้วานมันหวานมันหวาน
ไม่ใช่น้องสมรัก
มันหวาน
โอเค เมื่อกี้นะครับก็เป็นการไลฟ์นะครับทำ สันในหมูปั่นนะครับ เพราะว่า อย่างที่คุณฉีบอกว่า วันนี้ผมมานะครับ ก็เลยทำสันในหมูปั่นนะครับต้อนรับนะครับ ตอนแรกจะทำไก่ปั่นแหละ แต่มันธรรมดาเกินไปนะครับ ก็เลยทำสันในหมูปั่นนะครับ ถ้าใครดูในไลฟ์ก็จะเห็นเลยครับ มีรสโกโก้นะครับ กับรสชาเขียวนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้เป็นรสโกโก้นะครับ ไก่สันในหมูปั่นนะครับ แล้วก็นี่ครับ รสชาเขียวนะครับ โอ้สุดยอดเลย มีเกมในไลฟ์นะครับว่าถ้ากดหัวใจหรือว่ารูปไลฟ์นะครับ จะมีให้เลือกรสเวย์กับรสชาเขียวนะครับ แต่ไม่มีใครสนใจเวย์เลยครับ ก็ให้กินชาเขียวไปนะครับ ถามว่ามันกินได้ไหมมันก็กินได้ครับ แต่ถามว่า จะกินทุกวันไหมหรือว่ามันไม่อร่อยครับ มันก็เลยรู้สึกว่ามันจะไม่มีความสุขเปล่าๆนะครับ ใครกินไก่ปั่นก็กินไก่ปั่นต่อไปนะครับ ถามว่าสันในกินได้ไหมมันก็กินได้ครับ แต่ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น มันจะทำให้เรากินยากเปล่าๆนะครับ แล้วก็อยากขอบคุณนะครับ Animal นะครับที่มอบเวย์ให้นะครับ อันนี้เป็น Universal นะครับ เป็นเวย์นะครับ ตัวนี้นะครับที่ให้ผมมานะครับ แล้วก็ มีตัว Pre-workout นะครับ นี่ครับที่เขา ให้ผมมาทดลองนะครับ Pre-workout ของ Universal นะครับ Animal นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ Pre-workout นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เวย์ตัวนี้นะครับ อยากขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอทดลองสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับกับเวย์ตัวนี้นะครับของ Animal นะครับของ BP Muscle นะครับที่มอบให้ผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ BP Muscle ไว้นะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวผมก็กินสันในหมูให้หมดนะครับ แล้วก็จะไปนอนแล้ว โอเค อันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึงครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับกินไก่ปั่นกันไปนะครับ แล้วก็มา
หมูปั่น
หมูปั่น ตอนนี้เป็นอีกวันหนึงครับ ตอนเช้านะครับ เมื่อกี้ผมก็กินหมูปั่นไปแล้วนะครับ เป็นมื้อแรกนะครับ อันนี้ก็
หมูปั่นนี่หากินที่ไหนไม่ได้เลยนะ
ปั่นนะครับ ถ้าใครตามไลฟ์ฉีนะครับ เมื่อคืนวันที่เท่าไหร่นะ
เมื่อคืนเหรอคือวันที่7
เมื่อคืนวันที่7นะครับ พฤศจิกายนนะครับ ที่ได้ติดตามกินหมูปั่นสูตรโกโก้กับสูตรชาเขียวนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าผมก็มากินส่วนที่เหลือนะครับ เป็นมื้อแรกนะครับ อันนี้ก็จะ
เดี๋ยวที่นี่มีท่านผู้ชมอยู่นะดูนี่นี่นี่กล้องมีท่านผู้ชมอยู่ซูมใกล้ๆเห็นจริง
โอเคแล้วตอนนี้ก็กินมื้อแรกไปแล้วนะครับ แล้วผมกับคุณฉีก็จะออกไปข้างนอกนะแล้วก็ก่อนที่จะออกไปนะครับ ก็
นี่เลยให้ต้ากิน
มาแนะนำ
<laughs> อันนี้คือวิตามินรวมคนเล่นกล้ามที่ทุลักทุเล <laughs> แต่ละคนจะต้องเดี๋ยวมาดูกันว่าต้านี่จะยัดเม็ดเยอะแยะเยอะแยะเดี๋ยวแกะเลยดีกว่า
อันนี้ก็เป็นวิตามินรวมนะครับ ที่มีคนถามมาเข้ามานะครับ อันนี้มาบ้านฉีนะครับ คุณฉีก็มีพวก supplement เพียบเลย
อันนี้ก็มี
ของยี่ห้ออะไรนะที่คุณฉีกินอยู่ตอนนี้
ของยี่ห้อ Animal เดี๋ยวทีนี้นี่คือที่จะมาจะให้เดี๋ยวจะให้ดูต้าดูว่าต้าเนี่ยจะกินไอเนี่ย
ใช่
ยังไงเพราะว่า ปกติเนี่ยผมกินทุกวันกินทุกวันแล้วก็ยัดทั้งหมดเนี่ยใส่ปากทีเดียวกรอกน้ำแล้วดูว่าต้าจะกินยังไงเดี๋ยวขอโชว์ก่อนเดี๋ยวให้ต้าทำเป็นตัวอย่าง <laughs> อันนี้คือเดี๋ยวมาซูมดูว่ามีกี่เม็ดมาดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 เม็ดและขอเพิ่มอีกหน่อย Fish Oil กิน Fish Oil นะอีกสักอีกหนึ่งอันนี้คือกินทุกวันเลยกินทุกวัน
โอ้โห ดูคุณฉี่กินเยอะมากนี่ครับคือ
เนี่ย
วิตามินรวมครับที่คุณฉี่ต้องกินทุกวันโอ้โห
นะ ทุกวันจริงๆว่าเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมา แต่ก่อนจะกินวิตามินขอกินครีเอทีนก่อน
โอเค
นี่อันนี้เป็นสูตรที่ไม่ต้องโหลดนะก็คือกินได้เลยอันนี้เป็นรสราสเบอร์รี่เปรี้ยวมากนะปกติครีเอทีนจะจืดๆแต่ว่าอันนี้ของนะ Muscle Tech ของเขาจะเปรี้ยวมากกินวันละ2ช้อนนะเขาจะเอาผสมกับน้ำเปล่าแต่สายกล้ามเนี่ยเขาจะต้องเถื่อนนิดนึงกรอกใส่ปากนะเพราะมันเปรี้ยวเลยขอกินในนี้ก่อน โอเคต่อไปเนี่ยทั้งหมด
นี่คือวิตามินรวมนะครับเยอะมากแล้วชอบมีน้องๆถามมาเข้ามานะครับว่าพี่กินในช่วงไหนบ้างช่วงไหนไม่ควรกินอะไรประมาณนี้คุณฉี่ลองแนะนำให้หน่อย
วิตามินกินตลอดปีเลยกินตอนเพิ่มกล้ามกินตอน diet ก็กิน diet ถึงตอนแข่งเลย
ใช่
กินทุกวันอ่ะทีนี้มาดูต้าว่าจะ
มันจำเป็นไหมอะถ้ามีน้องๆถามเข้ามาวิตามินจำเป็นไหม
วิตามินจำเป็นไหมคิดว่ามันบอกยากนะวิตามินทำให้ร่างกายทำงานเป็นปกติฉะนั้น เวลากินแล้วมันดีอ่ะเราก็จะไม่รู้ว่ามันทำให้ร่างกายเป็นปกติ แต่ก็เราเล่นกล้ามใช้ร่างกายเยอะก็เลยกินวิตามินหลายหลายโค้ชหลายหลายคนเขาแนะนำให้กินวิตามินกิน fish oil กินครีเอทีนนอกเหนือจากเวย์โปรตีนที่กินอยู่นะก็มีนี่แหละเวย์โปรตีนครีเอทีนวิตามิน fish oil 4อย่างอาจจะมีอย่างอื่นกินบ้างไม่กินบ้างก็คือ pre workout อะไรเงี้ยกินบ้างไม่กินบ้างเดี๋ยวมาดูต้าดีกว่าว่าต้าเคยกินไหมแบบเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ย
ไม่เคยกินครับแล้วก็ปกติผมเคยกินประมาณสัก2เม็ดอย่างต่ำนะ2เม็ดแต่นี้เป็นของ Universal นะ Animal นะ
จาก2เม็ดมาเป็น11เม็ด
มาบ้านคุณฉีทั้งทีนะครับก็เลยต้องจัดนะครับวิตามินรวมก็เห็นนะว่ามีคนกินเยอะพอสมควรแต่ผมไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอว่าเฮ้ยมันจำเป็นนะอันนี้คือวิตามินนะคืออย่างที่บอกไปครับว่าเราเล่นกล้ามเราใช้กล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเราก็ต้องช่วยฟื้นฟูมันนะครับต้องมีวิตามินเข้าไปช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะ
ทีนี้ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะกินกันมือใหม่จะกินกันแค่2เม็ด3เม็ดทยอยกินให้หมดใช่ไหมทยอยกินให้หมดแต่เดี๋ยวเราจะบังคับให้ต้าเนี่ยกินทีเดียวทั้งหมดเลย
มาบ้านคุณฉีได้ทำแต่ละอย่างให้ผมหมูปั่นนี้ แล้วก็วิตามินโอเคมาทั้งทีครับก็เลยต้อง
วิตามินไอ fish oil เดี๋ยวทีหลังก็ได้นะ
โอเคอันนี้ fish oil อันนี้วิตามินก่อน1
ทีหลังก็ได้
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 เม็ดนะโอ้จะกินหมดไหมเนี่ย
จะบังคับให้ต้ากินทีเดียวสไตล์กล้ามๆเถื่อนๆดิบๆหมด ติดคอติดคอ <laughs> ยังไม่หมดยังอยู่ในปากยังอยู่ในปาก
มันไม่ลงสักเม็ดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ลงสักเม็ดเลย
เมื่อกี้เกาะเข้าไป11เม็ดไม่ลงสักเม็ดครับ
ไหนไหนไหน ทุกรักทุกเลง
ผมว่าต้องกินทีละเม็ดอ่ะสำหรับผมมือใหม่อ่ะ
มือใหม่มือใหม่กินทั้งหมดไม่ไหวอย่าว่าแต่ตาเป็นมือใหม่เลยไอ้แชมป์มันก็กินทีเดียวทั้งหมดไม่ไหว2 เม็ดไหวไหวเปล่าต้องไม่
ไม่ไหวไม่ไหว
ไหวดูไซส์อะดูไซส์เอาไซส์อันนี้น่าจะใหญ่สุดไหม
อันนี้คือไซส์เม็ดที่ใหญ่สุดนะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ดูเอาให้เห็นมุมเท่าแมงสาบตัวนึง
เท่า fish oil อ่ะปกติแล้วอ่ะ
เท่า fish oil เท่า fish oil
อันนี้คือ fish oil นะ อันนี้คือ โอ้โทษทรมานอะไรวะโคชี ทิ้งได้ไหมเนี่ย fish oil เรียบร้อย
นี่มีให้อันนี้ให้ชิมนะครีเอทีน
เฮ้ยหอม กลิ่นหอมมากเลย
กรอกใส่ปากปกติเขาผสมน้ำเปล่าแต่นี่เรากรอกใส่ปากเลย เปรี้ยวมาก ดูหมดขวด
ผ่านไปแล้วครับเมื่อกี้วิตามินรวมของคุณฉี11 เม็ดกินเยอะมากแล้วก็ครีเอทีน อันนี้ผม
นี่ยังไม่ได้กินเวนะ
แนะนำเลย คุณฉีแนะนำเลย
<laughs> ไม่หรอกเพิ่งกินข้าวมา
คุณฉีแนะนำเลยครับว่านี้เป็นของใครอะไรยังไง
อันนี้ไปเข้าไปที่เว็บไซต์ของ bpmuscle.com
BP Muscle นะผมเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ BP Muscle นะ
ตัวนี้เท่าที่เห็นพวกเล่นกล้ามมาเยอะมากเลยกินตัวนี้พวกทั้งตั้งแต่แบบมือใหม่จนถึงนักเพาะกายเขากินตัวนี้หมดเลยยี่ห้อ
ใช่
Animal สัตว์ มันจะมีเนี่ยโลโก้ตัวนี้โลโก้นี้
Animal นะครับ Animal โห ลำบากเลยโอเคเดี๋ยวผมกับคุณฉีก็กินซูเปอร์เมนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้ว เดี๋ยวไปดูครับว่าจะไปทำอะไรต่อไปโอเคตอนนี้เดี๋ยวคุณฉีก็จะไป
จะไปเอาต้าไปปล่อย <laughs> ไปปล่อย BTS ให้มันกลับระยอง
โอเคตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วครับ
<laughs> กลับบ้านแล้ว
ใช่ ก็สนุกมากครับมาหาคุณฉีครั้งนี้นะครับ สนุกโคตรๆนะครับได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ไปเล่นเวทได้กิน อะไรหลายๆอย่างนะครับที่มีอยู่ในคลิปนะครับที่ ดูกันมานะครับ แล้วคุณฉีมีอะไรฝาก ถึงน้องๆไหมครับที่ติดตามอะไรเงี้ยหรือว่าอยากให้ติดตามคุณฉีได้ทางไหนบ้าง
ก็คอยดูนะฮะว่าจากนี้ไปนะถ้าต้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะ ดูต้ามาคลิปเยอะแล้วคอยดูนะฮะจากนี้ต้าจะจริงจังนะฮะเท่าที่ได้คุยกันมานะรับรองว่ากล้ามไหล่กล้ามแขนกล้ามอกต้าจะมาจริงจังแน่ๆภายใน
1 ปี
แล้วต้าจะลงแข่งเมื่อไหร่ กดดันกดดัน
ปีหน้ามีแพลน
ปีหน้าต้าจะลงแข่งแล้วเออเออ
โอเค <laughs> กดดันเลย
เออ ห้ามตัดฉากนี้ออก
โอเค ก็อย่าลืมไปติดตามเพจคุณฉีนะครับ เพจคุณฉีลายตะขาบแล้วก็YouTube ของคุณฉีลายตะขาบเหมือนกันนะครับ
อ่า
มีบทความดีๆนะครับหลายๆอย่างเลยครับลองไปตามดูครับลองไปอ่านดูนะครับเกี่ยวกับวิธีการทำไก่ปั่นนะครับที่มีคนถามมาเข้ามานะครับว่าใช้ยังไงสูตรไหนอะไรเงี้ยในเพจคุณฉีนะครับลายตะขาบเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะเดี๋ยวลองไปติดตามมาดูนะครับสูตรไก่ปั่นหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มีสูตรใหม่ครับสูตรหมูปั่นนะครับ ไม่รู้ว่าคุณฉีจะ มีสูตรบอกหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปติดตามดูนะครับ
เออ เออ
ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามคุณฉีนะครับโอเคไปแล้ว
ไปละ
บ๊ายบาย
จากกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน festival สักที่หนึ่งอ่ะ
โอเคเดี๋ยว บ๊ายบายนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายคุณฉีแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวผมถึงแล้วแล้วผมไลน์มาหาแล้วกัน โอเคบ๊ายบาย เมื่อกี้ก็ คุณฉีมาส่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว ก็อยากขอบคุณฉีอีกครั้งนะครับที่พาไปหลายๆอย่างวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณแชมป์นะครับเพื่อนคุณฉีนะครับที่ ให้ supplement นะครับ Universal นะครับ เป็น pre-workout นะครับกับเวมานะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ สนุกมากๆครับอยากขอบคุณฉีอีกครั้งนะครับแล้วไว้มีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเรา มาทัวร์ หากันต่อนะครับ ไปละเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับติดตามด้วยครับว่าชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นทัวร์ ของผมนะครับที่มาหาคุณฉีนะครับ โอเคถ้าชอบก็กดไลค์นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับไปแล้ว
I was looking into darkness.